สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเหมือนเดิมนะคะในห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นป.4 ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการบวกลบจำนวนนับแล้วนะคะ ชั่วโมงนี้จะเป็นเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบค่ะนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆจะต้องมีหนังสือเรียนนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดสมุดนะคะ เตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะไปเริ่มตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะว่าโจทย์เขาสั่งให้เราทำอะไรนะคะ โจทย์ของเราข้อที่ 1 ก็คือ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบ 2 ขั้นตอนจากข้อมูลที่กำหนดให้นะคะคำว่าหรือแปลว่า นักเรียนสามารถทำวิธีการบวกก็ได้ หรือจะทำวิธีการลบก็ได้ค่ะ ข้อที่ 1 นี้นะคะ มีจำนวนอยู่ 3 จำนวนนะคะ ตัวแรกก็คือ 56,390 ค่ะ จำนวนตัวที่ 2 ก็คือ 45,780 จำนวนตัวที่ 3 ก็คือ 27,610 ค่ะ คำถามแรกนะคะที่นักเรียนจะต้องทำก็คือสร้างโจทย์ปัญหาเองค่ะ นะคะ ซึ่งไปดูกันเลยค่ะว่าคุณครูนะคะจะสร้างโจทย์ปัญหาอะไรสำหรับโจทย์ข้อแรกนี้นะคะ ไปดูกันเลย โจทย์ปัญหาที่คุณครูจะสร้างขึ้นมานะคะ สร้างขึ้นมาเด็กๆอาจจะสร้างขึ้นมาเอง เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำเหมือนกับคุณครูก็ได้นะคะ คุณครูสร้างว่า กรมประมงได้เพาะพันธุ์ปลารุ่นแรกจำนวน 56,390 ตัวนะคะ และได้เพาะพันธุ์ปลารุ่นที่ 2 เพิ่มอีก 45,780 ตัวนะคะ และได้เพาะพันธุ์ปลารุ่นที่ 3 เพิ่มอีก 27,610 ตัวนะคะ กรมประมงเพาะพันธุ์ปลาทั้งหมดกี่ตัวนะคะ หลังจากที่อ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านโจทย์เรียบร้อยแล้วนะคะคำถามแรกเลยนะคะ คุณครูถามเด็กๆว่า ต้องทำวิธีอะไรคะ โจทย์ข้อนี้จะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะคะ กรมประมงนะคะเพาะพันธุ์ปลารุ่นแรกได้ 56,390 ตัวนะคะ เพาะปลานะคะ รุ่นที่ 2 ได้อีก 45,780 ตัว นั่นแสดงว่าเราต้องเอา 2 จำนวนนี้มาทำอะไรกันคะ มาบวกกันใช่ไหมคะ และได้เพาะพันธุ์ปลารุ่นที่ 3 เพิ่มอีกนะคะ เพิ่มอีกแน่นอนก็เอาไปบวกกับปลารุ่นที่ 3 เราก็จะได้คำตอบค่ะไปดูประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ ว่าเขียนอย่างไร นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เราก็จะได้วงเล็บเปิดนะคะ เขียนมาด้วยนะคะ วงเล็บเปิด วงเล็บปิดเขียนมาด้วย คุณครูจะได้รู้ว่าเด็กๆเนี่ยทำอะไร บวกลบดำเนินการอะไรก่อนหลังนะคะเราก็จะได้วงเล็บเปิด 56,390 บวกกับ 45,780 แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็เอาไปบวกกับปลารุ่นที่ 3 นะคะ นั่นก็คือ 27,610 ก็จะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ สีเขียวๆนี้นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆนะคะนำนะคะ ทั้ง 3 จำนวนนี้นะคะ ไปบวกลบไปบวกกันในกระดาษทดของตัวเองนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะได้คำตอบนะคะ เวลาตอบเราก็สรุปมาด้วยนะคะ เขียนมาทั้งหมดเลยที่โจทย์ถามนะคะ เราก็จะตอบ กรมประมงเพาะพันธุ์ปลาทั้งหมด 129,780 ตัวค่ะ ได้ไหมคะ แค่นี้เอง แต่งานของนักเรียนก็คือเด็กๆจะต้องสร้างโจทย์ปัญหาของตัวเองขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ห้ามลอกครู ต่อไปไปดูตัวอย่างที่2เลยนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ ก็เหมือนกัน ให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบ2ขั้นตอนจากข้อมูลที่กำหนดให้นะคะ มีจำนวนมา3จำนวนนะคะ ซึ่งตัวแรกก็คือ 1,265,000 นะคะ ตัวที่2ก็คือ 149,700 ตัวที่3ก็คือ 859,000 นะคะ อันดับแรกสร้างโจทย์ปัญหาเด็กๆก็ต้องกำหนดในใจก่อนนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำการบวกหรือการลบดีนะคะไปดูโจทย์ปัญหาของคุณครูนะคะ ที่คุณครูสร้างขึ้นมานะคะ คุณครูสร้างโจทย์ว่าพ่อมีเงิน 1,265,000 บาทนะคะ จ่ายค่าถมที่นะคะเป็นจำนวนเงินราคา 149,700 บาทนะคะ และจ่ายค่าสร้างบ้านราคา 859,000 บาท คำถามก็คือพ่อจะเหลือเงินกี่บาท เด็กๆนะคะ ลองทายสิคะว่าคุณครูโจทย์ข้อนี้นะคะ เป็นวิธีใช้วิธีอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะไปดูประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะได้เป็นวงเล็บเปิด 1,265,000 ลบ 149,700 นะคะ วงเล็บปิด แล้วก็ลบกับ 859,000 นะคะ เท่ากับช่องว่างนะคะ แน่นอนพ่อมีเงินเท่านี้นะคะ จ่ายไปคำว่าจ่ายก็ต้องมีเงินลดลงใช่ไหมคะ จ่ายค่าจ้างถมที่ไปเท่านี้ก็จะเหลือเงินแค่นี้ เหลือเงินอีกก็ต้องจ่ายไปอีกใช่ไหมคะ จ่ายไปอีก 800,000 กว่าบาท แสดงว่าเงินจะต้องลดลงนะคะ ได้คำตอบหรือยัง ตอบนะคะ หลังจากที่เราตั้งลบในกระดาษทดนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า พ่อจะเหลือเงิน 256,300 บาทค่ะเด็กๆ โอเคนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 นะคะ โจทย์บอกว่าให้สร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบ 2 ขั้นตอนจากข้อมูลที่กำหนดให้นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เขากำหนดให้เราก็คือวงเล็บเปิด 31,575 บวกกับ 121,060 ค่ะ แล้วก็วงเล็บปิด และก็บวกกับ 14,450 เท่ากับเท่าใดใช่ไหมคะ โจทย์ปัญหาตรงนี้นะคะ ตรงข้อความสีแดงๆนี้เด็กๆจะต้องสร้างขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งคุณครูก็สร้างขึ้นมาแล้วได้ว่า ตะวันได้เงินเดือน 31,575 บาทนะคะ ได้รับเงินโบนัสประจำปี 121,060 บาท และมีรายได้จากการทำงานพิเศษอีก 10,450 บาท คำถามก็คือ ตะวันได้เงินรวมทั้งหมดกี่บาท อ่านโจทย์ตั้งโจทย์สร้างโจทย์เสร็จแล้วนั่นเป็นวิธีการบวกใช่ไหมคะและสุดท้ายแล้วก็ตอบนะคะ ตะวันได้เงินรวมทั้งหมด 163,085 บาทค่ะเด็กๆ ใช่ไหมคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะ และแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ